สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกับ Raycity Secret อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาบิงตำนานคันที่ 2 กันนะครับ ก็ ผมเลือกไว้เป็นเทสลาครับ ก็เริ่มใส่ไข่ลงไปมั่งแล้ว ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะแนะนำว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเพชรน้ำเงิน10 กล่องนะครับ กล่องเพชร10 กล่อง กล่องมรกต10 กล่อง นกไฟ1ตัวนะครับ แล้วก็ เพชรดำ10 กล่อง แล้วก็ใช้เด็กชายที่มีโลกส่วนตัวสูง 5 เม็ดนะครับ ลงหลุมหลุมละ1เม็ดแต่ว่าใช้ทั้งหมด 5 เม็ดนะครับสำหรับเด็กชายที่มีโลกส่วนตัวสูง แล้วก็มาเป็นแฟดจอมซนนะครับแฟดจอมซนนี่ก็ใช้ 5 เม็ดเช่นกันนะครับ แต่ว่าเวลาบิงลงหลุมนี้ใช้ครั้งละ1นะครับ ใช้ครั้งละ1เม็ด ลำดับต่อมาก็จะเป็น จองอินจอมหงุดหงิดนะครับ จองอินจอมหงุดหงิดนี่ก็ใช้ 5 เม็ดเหมือนกันนะครับ ก็ลงหลุมหลุมละ1เม็ดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มบิงกันเลยนะครับ ของผมก็เตรียมมาพร้อมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เริ่มจากใส่เพชรน้ำเงินไปก่อนครับ แล้วก็เพชรขาว มรกต นกไฟนะครับ แล้วก็ ไข่มุกดำนะครับ ก็ตอนนี้มาเป็น2แถวแล้วใช้ทั้งหมด4แถวนะครับ แล้วก็จะบิงเด็กชายที่มีโลกส่วนตัวสูงไป1ดอก เด็กชายที่มีโลกส่วนตัวสูงอีกสัก1ดอกนะครับ ตอนนี้เราบิงกี่ช่องมี1ช่องเราบิง2มี2แถวนะครับที่เราบิงอยู่ ก็กดไปอีกสักลูกนึง ก็บิงเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับบิงเทสลานะครับ แล้วก็รับ แบบแปลนมาเลยนะครับ แล้วก็รับมาพอรับมาปุ๊บนี่แล้วก็ มาเปิดใช้นะครับ ตอนนี้ก็จะได้มาเป็น quest ให้วิ่งแบบรอสปอยเลอร์หน้า5ชิ้น แบบหล่อสปอยเลอร์หลัง5ชิ้น แบบหล่อไฟหน้า5ชิ้น แบบหล่อ wing 5ชิ้น แบบหล่อสเกิร์ตข้าง5ชิ้น แบบหล่อฝากระโปรง5ชิ้น แบบหล่อไฟท้าย5ชิ้น แล้วก็แบบหล่อหลังคาอีก5ชิ้นนะครับ ก็ผมก็เดี๋ยว เราไปวิ่งแบบหล่อกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูราคารถกันก่อนว่า จะเป็นยังไงสำหรับรถต้องใช้ MGM ในการซื้อนะครับ เรามาดูรถกันเลย ตำนานก็มีหลายคันนะครับ นี่ครับ มี เดี๋ยวเราดูอันนี้ก่อน เทสลาของเราก่อน เทสลานะครับ ก็ต้องเลเวล 45 ขึ้นไปนะครับ สำหรับคนที่จะซื้อรถได้ แต่ว่า เราเริ่มบิงได้ตั้งแต่เลเวล 39 ได้เลยนะครับ เริ่มทำใบบิงตั้งแต่เลเวล 39 ได้เลย แต่เวลามาซื้อรถก็ ซื้อรถต้องเวล 45 ก่อนนะครับ ก็ทั้งหมดใช้ 210M ครับ สำหรับเทสลาคันนี้ก็ เซตแต่งก็ฟาร์มหาได้ทั่วไปครับ วิ่งจากผู้ชายขายน้ำครับ NPC ผู้ชายขายน้ำที่ผมเคยทำคลิปลงไป ตำนานก็จะมีตั้งแต่ ES s l a b j o V Lock R นะครับ V Lock R Angelo ZSLR นะครับ Pancio แพนซีโอแล้วก็อะตอมิกนะครับวาเลอร์ ลูมิแคน แมคลาเรนนี่คันที่3ก็ spoil ให้ก่อนนะครับแมคลาเรนนี่ของผมจัดคันที่3แน่นอนครับ แล้วก็เทอร่าเราดูแล้วเมื่อกี้แล้วไคลอนนะครับ ไคลอนก็นี่น่าจะเป็นเหมือนเพกาซัสครับแต่ว่ารุ่นใหม่กว่านิดนึง แล้วก็วิกเตอร์นะครับ ต่อไปก็เป็น รีโว อ่านงี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับรีโวรีวอร์ดรีวอร์ดรีทอร์ดอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็ ซีออนนะครับหรือใครอ่านไซออนก็ได้ F1 นะครับ แล้วก็มาสุดคันสุดท้ายเพกาซัสตำนานก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วน patch แต่ละ patch ที่จะอัพเข้ามาก็จะมีบอกนะครับว่าให้ทำตำนานคันไหนได้บ้างก็ตอนนี้ที่สามารถทำได้ก็มี ES VR SLR Pansio Atomic นะครับแล้วก็ Terra นะครับตอนนี้ที่มีใบบิงเข้ามาให้แล้ว นะครับก็มีคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวผมไปดูให้อีกทีดีกว่าว่ามีคันไหนบ้าง ผมก็จำไม่ค่อยได้ตำนานเยอะ ตอนนี้ที่ทำได้ครับ ES VR SLR Valor นะครับ Angelo Atomic Pansio Revolt Terra Pegasus นะครับที่ทำได้กล่อง13บล็อกก็มีอยู่นะครับ13บล็อก V2 ก็ของดับดีอยู่เหมือนกันได้ล้อสีม่วงๆนะ TEDL สีม่วงครับก็ เดี๋ยว เราไปวิ่งฟาร์มกันเดี๋ยวพอผมขอจบตอนนี้ไปก่อนเดี๋ยวพอผมวิ่งแบบรอมาครบก็เดี๋ยว ผมมาเปิดให้ดูนะครับ แต่ให้ดูคร่าวๆก่อนว่าแบบรอวิ่งตัวไหนมั่งก็ นี่ก็จะมีประมาณนี้วิ่งเมือง35หมดเลยครับทั้งหมด5ตัวโอเคครับผมก็จะประมาณนี้เดี๋ยว ผมไปวิ่งแบบรอก่อนนะครับทุกคน ก็เจอกันตอนหน้าส่งแบบรอนะครับผม ครับก็หลังจากเราวิ่งแบบรอเทสลามาครบแล้วนะครับเราก็มาส่งแบบรอครับผม ส่งเรียบร้อย แล้วต่อไปก็ซื้อรถได้เลยครับ ไปดูก่อนว่าซื้อรถ ที่ไหนนี่ไงเทสลาเทสลา เทสลา 210M ครับเราก็ซื้อไปเลย หลังจากซื้อเสร็จแล้วก็เตรียมเซตนะครับเซตผมก็วิ่งมาไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อย ครับก็จะประมาณนี้นะครับ รถเทสลา เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับตำนานคันที่2ก็คลิปนี้เขาจะไว้เพียงเท่านี้กันนะครับ ก็ไว้เจอกัน สำหรับการทำรถในคลิปต่อไปว่าจะเป็นตำนานคัน ที่3เป็นตำนานอะไรนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ